ไม่ใช่ดิต้องหาคนไทยก่อนไอ้ยี่นี่คนไทย
Your turn to pick. Your turn to pick.
เลนกลาง
I'm afraid it's the enemy's turn to pick.
คนไทยเลนกลาง
I'm afraid it's the enemy's turn to pick.
Your turn to pick.
เลนกลางเสร็จเราต้องการ safe lane ต้องการ support
Your turn to I'm afraid it's the enemy's turn to pick.
มีเรื่อง พี่เต้ขอ Dark Seer แบบมองโลหน่อยครับแต่เราดูขอดูฮีโร่ก่อนนักนัสซับสี่ต้องอัพคนเล่น Dota ก็เหมือนคนนั่งหลังพวงมาลัยอยู่ดีๆก็เป็นคนบ่นเก่งจริงครับพี่
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Night Stalker Daywalker เฮียเราขาดฮีโร่แบบว่าจู่โจมแถวหน้าป่ะวะถ้าดอลเลนเจอร์โดนกูต้องกระโดดช่วยโอเคกูไปที่ดอเบเกอร์ดีกว่าเกมนี้ทุกครั้งที่
10 seconds remaining.
Night Stalker ulti เสร็จแล้วมันเป็นกลางวันกูก็จะเห็นแค่นั้นแหละ
I can't be stopped. What do such things have to do with me? Dark, you feel the wind. I'm under attack.
เกลียดสุดไปเฮีย
I'm not darkness quells my spirit.
Ladies and gentlemen,
ผ่ากู 3 ทีกูจะตาย
Dire's courier has been slain.
I love it. I've been waiting. Who wants me? Traverse the field.
ไม่เขาคิดไม่ได้ละ
With light goes light. With inner light revived. I'm under attack. I am needed.
เต้ยครับ ตั้งแต่กัปตันมีทิปมีพี่ยูก็ทิ้งพวกเราไป แล้วครับ
With light goes life. It's never a perfect wrong. Feel the power of the first days. Let's change the horizon. They dare! I don't like your attitude. I now!
ไอ้เหี้ยติด
Yes.
ติดติดติด
Very wise, if inconvenient plan. That was very thoughtful. Traverse the field. The I'll face them all! I'm under attack. I like this horse.
Your middle tower is under attack.
I've been waiting. Your I'll join.
ร้อยจีจีเลนบน
I was made for greater things, but someone told me to stop process.
อวสานละเทิร์นมึงละ
Yes.
The hammer wants to go this way. It wants to fly. To the end of you! I'll never tire. Mortals treasure blankets. I have my hammer. I can't be stopped. To earn my place anew. Vigilance now! The dark sleep beckons.
That's more like it.
I am here. Thus a frenzied light. Summit. I'm under attack. Yes.
หำดำ
There's no hope for you. Heads up, right. Of course.
God, old friends. Goodbye.
Never too far away. My hammer, I'm unfair. Can you not? Yes. Are you a god?
ทางไม่พอ เรียบร้อย ทำไมตอมทีมกูมันถึงไม่ไปคุมรูนคุมเฮียอะไรเลยวะมันไม่เอารูนเหรอ เอ้าแล้วมึงจะ skill ขึ้นไปทำเฮียอะไรวะโอเคกูแพ้ละเกมนี้ ไม่รู้ใครมันไม่รู้ว่าทำเฮียอะไรกันอะแพ้ละ
To earn my place anew.
Excuse me, but your bottom tower is under attack.
How can I be of service? Bring it on! Now!
โอ้ยแม็กนัท
Attack.
I'm under attack. I've been waiting.
Monster kill!
Over here now.
Don't be hasty. Some ex never at mercy. Impossible. I'm under attack. Without the children of light, my strength is not enough.
Godlike.
Is แล้วแม่งไม่ RP วะหลอกกดให้ไง ไอ้โง่ชิบหายไอ้เหี้ยฟาร์มแล้วไอ้เหี้ยหลูนแม่งไม่เก็บเลยไอ้เหี้ยสตอมไอ เรื่องพวกมึงอะไอ้เหี้ยทำเหี้ยทำแพ้ไปแล้วเกมเนี้ย โง่เกินเหี้ยแต่ที่แม่งแต่ RP ฆ่าวอยมันจบๆไอ้สัตว์อย่างควายเดินหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ยไอ้กูพยายามแบบ จับจอไปดูว่าแม่งบวกกันหรือเปล่าอย่างเสียเวลาเลยเหี้ยโกดีเหี้ยมันโง่ สัตว์ใครจะไปไหววะไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะ เนี่ยโง่พอไอ้เหี้ยสเปกอะมึงดูดิ โง่ปะล่ะมันจะชนะกูอะ เหี้ย ไอ้ต๊อกมาเนี่ยเลย ไม่ซื้อหวยไปเนี่ย ไป แค่นั้นแหละเพื่อน
The hammer wants to go this way. Gold shines in the light.
แล้วเราไม่ฆ่ามันหรอ
Feel the power of the first day.
ไอ้สัตว์มันเพิ่งใช้อันตีไปข้างล่างไงเพื่อน ทีนี้ตอนนี้กลางวันเละเทะกันไปกันใหญ่แล้วเกมนี้ทุกอย่างมันเกินควบคุมจริงเล่นสตอมแล้วก็ต้องออก Black King Bar ชิ้นแรก กูละสมเพศอีดอกเรียกของตัวเองมาแท้ๆวิทวงวิทเวทไม่มีไอ้สัตว์ต้องขึ้น Black King Bar ชิ้นแรกใช่ไหมเฮียส เปกเตอร์จะ
Under attack.
Radiant น่ะมึงว่าไงอะ
Does this happen?
ต้องรอแม่งอะ BKB อะกูคือตอนเนี้ยที่กูทำได้ได้เว้ยคือกูต้องรอซ้อนใครสักคนหนึ่งอะตอนแม่งโดนอะได้อย่างเดียวเลยเพราะแม่งบุกไม่ได้เว้ย บุกไปแม่งโดนใบสวนก็คือจบหรือแม่ก็รอจังหวะสวยๆอะ เนี่ยมันดูมันกำลังจะบวกแล้ว เฮ้ยได้อย่างงี้ได้ ได้ดิ สัตว์
Yes.
ถ้าแม่งเล่นใบนะมึงเกมเนี้ย หัวมึงระเบิดหมดแน่ เหมือนกูก็ต้องมี Black King Bar เหมือนกันมาแต่แม่งทีนี้ก็แปลกๆ
Don't be hasty. To earn my place anew.
ไป
Soon, perhaps.
Your middle tower is under attack. Magic. Just thought you'd want to know. Your middle tower is under attack.
ยังไง สวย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  มั่วไปหมดทีนี้ สวยมาก
You really need to work on your attention span. To my purpose.
มาแก้หวอดแน่
Got no out, careful.
เอ๊ะสวย
The sky moves behind us.
เออ เหี้ยฟูดแพนด้า มึงฝึกเล่นหน่อย
I hope you will forgive my meager display of expert knowledge.
ไหลต่อเหรอ
This is what happens when you stare into the
โดนเรนเจอร์อยู่โคตรไกลเลยสัตว์มึงจะเอายังไงนี่
Sunward.
ซื้อฟาร์มากันนิ่มแน่เลยมาแล้ว
The hammer wants to go this way. Vigilance now!
The enemy's bottom tower has fallen.
Darkness, please. I'm under attack.
มึงไม่ได้เล่นดอทนานแค่ไหนวะกูอยากรู้มากเลย
Abhorrent creature.
ปวดหัววะ
Regrettably, your middle tower is under attack.
That decides it. To my purpose.
แสงที่จ้าแบบนี้มันออกมาจากใต้ประตูไหมครับพี่เต้ย
And so, Roshan passes leaving nothing but fond memories, a taste of immortality, and a questionable cheese.
That arrow fire has fallen. Can I grace you with my presence? They definitely. I find not quite. With thunder I'm stealing someone's good. <laughs> Let's change the horizon.
แปลกดิเฮียแปลกตั้งแต่มึงติ๊กอโรชานแล้วมันรู้แล้วก็มันก็มาแล้วเมื่อมึงฝืนเอาต่อนั่นน่ะแปลกละ
I am right.
จีจีจี
Heads up! Right, vigilance now!
บลัฟมี
Not quite.
ตาย
I've been waiting.
G G G I can out it I can out it
I didn't see that in the budget. Well, no matter.
Yes. It was right.
I'm your
Excuse me, but your bottom tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Does this happen a lot?
Triple kill!
Amateur. I hate to inform you that your top tower is under attack.
มึงว่าไอ้เหี้ยฟูแพนด้ามันไม่ได้เล่นดอทนานแค่ไหนวะแบบช้าจัดอะ
Cheers fortified.
อายูบาบาลาซี่ปาบาโรซี่คือใครวะบาบาโรซี่ที่นี้ไม่มี Black King Bar ด้วยซ้ำอะ
Fear quiets magic.
อ้าวแล้วมึงไม่เปิด vision ให้เพื่อนล่ะโอ้ยควายเฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยไปตายข้างบนได้ไงวะเนี่ย
Small act of
โอ้
Carry me away.
Solo queue. กูว่าเราแพ้ว่ะ
Perfect follow. It must be. I am ready.
ไอ้เหี้ยดอนเจอร์มันไม่รู้จุดยืน ตัวเองหรอแบบ
Your middle tower has fallen.
Forceful restorative. Patience.
สวยจัด
To earn my place anew. Don't waste the day.
หายไป
It's perfect.
เพื่อนตายไอ้เหี้ยแม่งควายจริงนะเว้ยเอาจริงเลยกูเริ่มเซ็งแล้วเนี่ย
I like this course. To my purpose. Patience.
กูไม่อยากกี้ไปแม่กูอยากตายอะทำไมอะไอ้สัตว์กูอยากตายอะ ทำไมอะ
We now have confirmation that Roshan the latest victim of Radiant Toxins.
เออกูไม่ อยากกิบอะ
Almost certainly a sound investment. Over here now.
Vast sums are made of this. What can I say? It's the speed of light. I've been waiting.
Seeing is believing.
ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยยัดแม่ปวดหัวสัตว์
Fire light is darkness flee.
Dire's structures are fortified. Radiant's structures are beautifully fortified. The enemy's middle tower has fallen.
Was that more of a splat? The sky moves.
The enemy's middle tower has fallen. It's hard to see that as anything but advantageous.
แม่งหนักที่หายที
I'm certain no one here will forget where they were when the Radiant seized their victory.
โค้ด4ดิฟ ด้วยนะ กูจะรั่วจัด ไอ้เหี้ย
I like to think your success is a testament to my mentorship.
แม่งกดให้มากดไอ้เหี้ยสตอมให้ตัวเองเล่นยากแท้ๆ <laughs> ไอเทมชิ้นแรกแม่งคือ24 นาทีอ่ะไอ้เหี้ย
ดีอาเล่นได้เลวสัตว์
ดูดิสัตว์ไม่มีอะไรเลยอ่ะ24 นาทีอ่ะคือ Black King Bar อันหนึ่งอ่ะดอนเจอร์ก็กูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยมันลงไอ้สเปกเตอร์ทีเดียวตายอ่ะไอ้เหี้ยส่วนไอ้พูดแพนด้านี่มือช้ากูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมึงไม่ค่อยได้เล่นหรอวะ